อากงอุ้มไม่ไหวแล้ว
โอ้โหมันใหญ่จริง
กงอุ้มไม่ไหวแล้ว
ๆอะไรกันเนี่ย
<laughs>
โอ้โหยังไม่ถึงสี่สิบวันเลย โอ้โห
ดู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  ดูมี
นะ จ๊ะ
บิสกิตบิสกิตออน
ใช่ยุกิเหรอ
บิสกิตออน
ไหนชื่ออะไร
ยูกิ
อ๋อยุกิยุกิก็
ยูกิยูกิ
อืม
ยูกิแล้วสัญญาสัญญาแอบทำไมสัญญาแอบทำไม
น่าจะแอบเหรอ
อืมจุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บ จุ๊บกัน อืม
โอ้ย
อุ้มไม่ไหวแล
ไม่ไหวใหญ่มากเลยเนี่ยโอ้โห
้ว โอ้ย
โอ้โห ห้าโลได้แล้วมั้ง ฮะ
คงอุ้มไม่ไหวแล้ว
สามโลกว่าสี่โล
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
ดูตัวดิ
อืม
อือหือ ไปเลยไม่ไหวแล้วอุ้มไม่ไหว โอ้โห
อืม
โอ้
<laughs>
โอ้ย ใหญ่จริงๆตัวเมียนี่ก็ใหญ่เนาะ โอ้
ขนฟูมากขนาดไม่ได้หวี